คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอส ร่มเกล้าครับ
สวัสดีครับผมกงเมืองวินครับ
ครับ ก็วันนี้ก็พี่กงมาหาที่พัทยานะ
ใช่ครับพี่
มาหาพัทยาก็
2 วันแล้วครับ
2 วันแล้ว
ครับ
ขึ้นมาตอนไหนนี่ต้องมาเจอกันตลอดนะโทรหากัน
ใช่ครับพี่ ก็มาหาพี่ชายครับที่รักครับ
ครับ ครับรักรักรักเหมือนกัน
ก็มาพัทยาชลบุรีก็ต้องมาเจอพี่ชายตลอดครับ
ครับ ก็รู้จักกันมาก็นานแล้วเนาะพี่กงนะนานแล้วพักใหญ่แล้วนะครับ
นาน ครับพี่
ก็น้องก็ทำมาหากินที่กรุงเทพ
ครับพี่
ครับ
วันนี้ก็ได้โอกาสพาครอบครัวมาเที่ยวครับพี่
พาคงมาเที่ยว
ครับ
พี่กงนี่ไม่ออกช่องไหนเลยนะ
ยังเลยครับพี่
ไม่เคย
เพิ่งรายการพี่เอสร่มเกล้า
ติดต่อมาก็ไม่ออก ครั้งคนแรก
รายการแรกใช่ครับพี่
<laughs> รายการแรก ทุกคนก็จำพี่กงได้แล้วนะ FC พี่กงก็เยอะอยู่
ครับก็พอมีแต่เขาอาจจะลืมผมหรือเปล่าเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเฟซด้วยครับหลังๆมา
แค่ ทำแต่งานใช่ไหม
ใช่ครับ
เลี้ยงแต่ลูก
ครับพี่
เดี๋ยวมาช่องเรานี่ก่อนดีกว่าน้ำเสิร์ฟกันดีกว่า บอยขอน้ำหน่อย วิสกี้หน่อยครับนี่ อันนี้ของพี่กงครับ
ผมครับ
เชิญแก้วก่อนครับ เติมเพื่อความผิว
ครับพี่
พี่กงนี่ หลายๆคนอ่ะพี่กงเคยแต่ก่อนเคยมี ดังแล้วรอบหนึ่ง
ครับพี่
ก็คือเรื่องกับ
ชกมวย
ชกมวยกับเสี่ยโป้นนท์
เซโป้ครับ
ครับก็ตอนนั้นก็พี่กงก็ไม่ค่อยออกโซเชียลเท่าไหร่นะตอนนั้นนะ
ใช่ครับพี่
มีแต่ให้เขาพูดเขาอะไรตลอดปกติไม่ค่อยออกโซเชียลอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ออกครับพี่ มาวันนี้ก็เขินๆหน่อย
เขินเขินหลายๆคนนะอยากรู้ว่าพี่กงเนี่ย ตั้งแต่เด็กเป็นยังไง
ครับ
ตั้งแต่เด็กพี่กงมาล่อนเล่มาออกยุทธจักรเนี่ยมาถึงได้มากรุงเทพเนี่ย
ครับ ครับ
พี่กงเดินทางมายังไงแล้วก็ กว่าจะมาเป็นพี่กงวันเนี้ย
ดั้งเดิมเลยผมเป็นคนพิโลกครับพี่
พิษณุโลกเกิดที่นั่นเลย
ใช่ครับเป็นคนเกิดที่นั่นครับ
ครับ
ก็โตที่นั่นเรียนหนังสือที่นั่น
เรียนหนังสือที่นั่น
ครับชกมวย
ชกมวยด้วย
ใช่ครับพี่ฝึกชกมวยตั้งแต่เด็กครับ
โอ้โห ชกมวยตั้งแต่เด็กเลยเหรอตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่
ใช่ประมาณ ป.4 ครับพี่เพราะว่าป .2 ก่อนที่ผมจะชกมวยตอนแรกผมจะชกพร้อมเพื่อนตั้งแต่ป.2
โอ้โห
แหละแต่ว่า
ครับ
แขนหักก่อน
แขนหักก่อน
ใช่ครับเลยไม่ได้ชก
อ๋อ แขนพี่กงฝั่งไหนหัก
ข้างซ้ายครับ
แล้ววันนี้จะลงนวมกันได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับพี่
ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอดูลงนวมกันด้วยนะ
ครับพี่
วันนี้มีพี่กงแล้วก็มีน้องคนหนึ่งคมเพชรนะครับ
ครับ
คมเพชรอะไรนะ
ป่าลั่นกรุ๊ป
ปาลันกุ๊กนะครับมาเป็นเทรนเนอร์ให้มา คือ คุยกันไว้แล้วล่ะกงบอกว่าพี่ไม่เคยต่อยมวยไม่เคยอะไร
ครับ
ก็เลยมาเดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ดูท้ายๆนะพออยู่ป .4 มาต่อยมวย
ก็เริ่มต่อยมวยครั้งแรก
อาชีพไหมมวยอาชีพไหม
ครั้งแรก ก็เป็นมวยวัดครับพี่
มวยวัด
เป็นงานวัดครับเป็นงานฝังลูกนิมิตครับ
มวยงานวัด อ่า
ของหลวงปู่อ่อนครับ
อ๋อของครูออนโอ
ที่จังหวัดพิษณุโลกครับแถวนั้น้ ตื่นเต้นครับพี่
ก็ถือว่าตื่นเต้นเนาะเพราะงานวัดคนมันเยอะ
ใช่ครับแล้วมัน เนี่ยประมาณ เดือนแบบนี้แหละครับพี่ประมาณเดือนธันวาพฤศจิกาใช่
ธันวาปีใหม่ อ่า
แล้วอากาศมันเย็นครับพี่
อ๋ออากาศมันเย็นงานฤดูหนาว
ครั้งแรกเลยผมไป ชกมวยนะผมสั่นครับพี่
สั่นไหม ว่าชิบหายแล้วพี่จะได้เหรอวะเนี่ย สั่นแล้วยังไง
<laughs> สั่นพี่แล้วเราไม่เคยอ่ะแล้ว
อ่า
อยู่ดีลุงจับขึ้นไปข้างบนใช่ครับ
ลุง ลุงนี่เป็นคนปั้นว่างั้น
จับอุ้มขึ้นไปเลย
อ่า
ถอดเสื้อปุ๊บอุ้มขึ้นไปเราก็ไม่เคย
อ่า อ่า
ทำไงอ่ะตัดสินใจเอาวะอยากเป็น
อ่าอยากเป็นมวย
อยากวัดดูอ่ะ
อ่า
เราก็แถว
อ๋อแต่ซ้อมมาอยู่แล้ว
ไม่ได้ซ้อมเลยเพราะว่าแถว
แต่วันที่ลุงจับอุ้มขึ้นนี่คืออุ้มเวทีซ้อมใช่ไหม
เด็กแถวบ้านนี่เราก็เก็บมาหมดแล้ว
โอ้โหคือเก็บมาหมดแล้ว
ใช่ลุงก็เห็นว่าเราก็แก่นๆหน่อย
อ่า เก
ใช่ครับ
เกเร
เราก็ จับอุ้มขึ้น
เล็กพริกขี้หนู จับอุ้มขึ้นเวที
ก็ ชกครั้งแรกครับชนะครับ
ครับ โหชนะด้วย
ชนะครับ
เราได้ซ้อมไหมก่อนเราจะชก
ภูมิใจไม่ได้ซ้อมอะไรเลยพี่
ไม่ซ้อมเลย
ใช่ครับเปรียบคืนนี้พรุ่งนี้ชกครับ
จากที่ กี่ยก
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาจะเปรียบเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเปรียบกลางคืนนะพี่
อ่า อ๋อเปรียบหน้าเวที
แบบว่าเป็นงานต่างจังหวัดนะครับ
อ่าครับ
งานฝังลูกนิมิตหรือว่างานวัดอะไรเงี้ยครับงานประจำปี
อ่างานประจำปี ครับ
เขาจะมีหลายคืนแล้วแบบว่าถ้าเขาเปรียบวันเนี้ยแล้วพรุ่งนี้เขาต่อย ใช่ครับเขาจะเปรียบแบบเนี้ยครับ
อ๋อ ไม่มีเวลาให้เราซ้อมเลยตอนนั้นป .4 ใช่ไหมขึ้นเวทีครั้งแรก
ป .4 ครับพี่
มีแฟนไหมตอนอยู่ป .4
ผมไม่มีหรอกพี่ใช่ครับตอนนั้นยังไม่มีเพื่อนครับ
ไม่มีนะไม่มีแต่มีเพื่อน เพื่อนไปเชียร์ไหม
เพื่อนวันนั้นก็มี
มีบ้าง
พวกคือญาติพวกน้องๆพวกเล่นโตมาด้วยกันนะครับ
อ่า อ่าตะโกนไหมเฮ้ยโกงสู้เว้ยเฮ้ยเพื่อนสู้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตื่นเต้นเลย
แต่เพื่อนเรียนห้องเดียวกันไม่ได้ไปเพราะว่าเราไปต่อยครั้งแรก
อ่า อ่าตะโกนไม่ได้ยินเสียงไหมเฮ้ยกงสู้เว้ยอะไรเงี้ยหรือว่าอื้อหมดแล้วข้างบน
อื้อหมดแล้วพี่
ครั้งแรกเนี่ยนะ
พี่ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงใครเลยแทบไม่ได้ยินเสียงใครเลยพี่
ทั้งที่คนเยอะนะ
กรรมการสับชกเป้งเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ใช่ไหม
มันอื้ออะพี่ หูมันไม่ได้ยินอ่ะ
อ่า
เราต้องฟังดีๆอ่ะแต่ถ้าประสาทเราไม่อยู่ตรงหูปุ๊บ
อ่าแล้วคู่ต่อสู้อีก
ตาเราจะ บังคู่ต่อสู้ไม่ได้ละ
อ่า
ใช่ครับเราก็เลยต้องกัดฟันสู้
ครับ
เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงตะโกนไปคอแทบแตก
ก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอกพี่ตอนที่ออกอาวุธกันอ่ะ
อ่าอ่า ครับ
ถ้าเราจะมาฟังเอาประสาทมาฟังส่วนเนี้ยเราบังอาวุธคู่ต่อสู้ไม่ได้ใช่ครับ
ไม่ได้ เพราะว่ามันสองระบบไม่ได้นะมันสองระบบไม่ได้
ใช่ครับ ต่อยครั้งแรกแล้วก็ต่อยมาจนถึง8 ครั้ง
ชนะตอนนั้นนี่คือว่าโอ้โห
ชนะตลอดเลย8 ครั้งใช่ครับพี่
ไม่ใช่เหรอ อ๋อคือต่อยชนะตอนนั้นคือเป็นแรงบันดาลใจให้เราต่อยมวยเลย
ใช่ต่อยเรื่อยมาเรื่อยต่อยมาเรื่อยต่อย8
อืม
ครั้งผมไม่เคยแพ้ใครเลย
โอ้โห
ครั้งที่9เขาเอามวยมาแบบว่าอย่างว่าแบบว่า
อ่า
มวยมันก็เริ่มมีเกรดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเห็นเราไม่แพ้เขาเอามวยเกรดดีมาชกกับเรา
ครับ มวยฝีมือหน่อย
ใช่ครับแข็งแรงกับเราแล้ว
อ่า
วันนั้นแพ้ครั้งแรก
เออ
ไม่ทำไมแพ้แต่เขาแข็งแกร่งแม่แข็งแกร่งมากเลยเวลาเข้าไปปั้มอ่ะ
เออ อ่า ครับ
แข็งแกร่งมากเลย
อ่า
ทำไมเราแพ้เขาได้ไงวะ เขาแข็งแกร่ง
รู้สึกยังไงตอนแพ้ที่แรก
ไม่ท้อครับผมต้อง ทำตัวเองให้แข็งแกร่งเหมือนเขาอยากแข็งแกร่งเหมือนเขา
เออ
ทำยังไง ก็ถามการฟิตซ้อมเราฟิตซ้อมให้หนักขึ้น
ครับ
ใช่ครับการฟิตซ้อมหนักขึ้น
อ่า
แล้วก็
ตอนนั้นต่อย8 รอบนี่คือมวยฝีมือแล้วเนี่ยก็คือมวยอาชีพแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วครับ
ที่ว่าเราอ๋อเริ่มจะเป็นมวยอาชีพ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยผมก็ต่อยมาเรื่อยเลย
อ๋อเราแพ้เราเสร็จปุ๊บเราก็มาฝึกฝีมือมากขึ้นอย่างที่บอกนะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่
พอฝึกฝีมือมากขึ้น
ผมก็ชนะผมก็ชนะไม่ใช่ครับพี่
โอ้ชนะ
ผมก็ชนะมาเรื่อยชนะน็อกมั่งแพ้มั่งแต่ผมต่อยแค่
เออ ครับ
ยังไม่ได้ต่อยมากเยอะ
อ๋อ
เหมือนนักมวยอาชีพคนอื่น
ครับ
ผมต่อยแค่40 ครั้ง
40 ครั้งนี่ก็ไม่น้อยนะ
40 ครั้งมันก็ถือว่าน้อยสำหรับผม
<laughs> สำหรับว่ามวยสำหรับมวยอาชีพเนาะ
สำหรับนักมวย ใช่ครับ
แต่สำหรับเราก็ไม่น้อย
แต่ก็พอเป็นบ้าง
ครับ
ถึงว่าไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่าเราก็เป็น
อืม
ไม่ให้เขามารังแกเราได้แค่นั้นพอ
วิชาติดตัว
ใช่ครับพี่
มีวิชาติดตัวพอเราต่อยมวยเสร็จเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นจะเลิกต่อยมวยใช่ไหม40 ครั้งเสร็จอะ
40 ครั้งผมแพ้8 ครั้งเอ้ยไม่ใช่แพ้7เสมอ1
โอ้ แพ้7เสมอ1โอ้โห
ใช่ครับ แพ้7เสมอ 1
ชนะ 32 ครั้ง
ใช่ครับพี่
เสมอ1 ครั้ง
ครับ
แพ้7 ครั้งไม่ธรรมดานะเนี่ย
ครับ
ถ้า
ก็ แค่พอได้อยู่ครับ
ตั้งแต่อายุ9 ขวบ
10 ขวบครับ
10 ขวบ
ใช่ครับ
ป.4 ใช่ไหม
ใช่ครับ
10 ขวบ ต่อยมากี่ปีครับเนี่ย
ต่อยมาถึงม.3ครับพี่
โอ้โหม.3 ก็15
ใช่ครับ
6 ปี
ใช่ครับ
แต่เราไม่ต่อในเราไม่เดินในสายอาชีพมวย
ไม่ได้ต่อ ใช่ครับผมก็ มาต่อยกรุงเทพแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าผมมาอยู่กับค่าย
ที่
ที่ผมต้อง อยู่กินเอง
ครับ
ครับเขามีแค่ห้องอย่างเดียว
ช่วงนี้นะช่วงที่ฝึกซ้อมมวย
นั่น ไอ้ที่ว่าน้อยมากอะ มากน้อยเท่าไหร่นั่นก็คือบุญคุณ
ครับ
เราไม่พูดดีกว่า
เออเราไม่พูดดีกว่าเพราะว่า
นั่นคือบุญคุณครับ
ไม่อยากรู้ อ่า
เขานั่นคือบุญคุณเหมือนกันครับพี่แต่
เออครับใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็ตรงนี้ก็ผ่านไปแล้วเราพอ15ปุ๊บเราเริ่มรู้แล้วว่าวงการมวยหรืออะไรน่ะไม่ใช่ทางเรา
ใช่
หรือยังไง
ผม ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในค่ายใหญ่ๆ
อ๋อยังไม่เคยเข้าไปในค่ายใหญ่
ใช่ ผมแค่มาชกกรุงเทพแค่5 ครั้ง
ตอนนั้นชกเวทีเลย
ภูธรรอบๆครับแถวพัทยาพัทยาใต้นะพี่ผมมาชก
อ๋อรอบๆอ๋อพญาใต้ก็มา
ใช่ครับพี่เวทีโชว์ครับตรงแยกตรงบิ๊กซีอะ
แก้ก่อน
เลี้ยวไปมันจะมีเวทีโชว์เมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ ฉันแก้ก่อน อ๋อ
ของครับ
พัทยาใต้เวทีโชว์
ใช่ครับโชว์ฝรั่งครับชกโชว์ฝรั่ง
อ๋อเออ ชกโชว์ฝรั่ง
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มาชกโชว์ฝรั่งด้วย
ใช่ครับพี่ แถวบางพลีบางบ่อนะครับ
โอ้โห สมุทรปราการน้องพี่บอกก็มาชกด้วย
ครับพี่
ตอนนั้นที่ว่ามีเรื่องกับ เสี่ยโป้อานนท์นี่คือเขาก็ไม่รู้กันว่าเราเป็นนักมวย
ไม่รู้ครับไม่รู้
มารู้ตอนหลังใช่ไหม
ใช่ครับมารู้ตอนหลัง
โอ้โห
มันก็สืบนู่นสืบนี่จน
ไม่หรอกกงตัวเล็กด้วยอ่ะลองยืน
ครับพี่
เนี่ยลองยืน ดูหน่อย <laughs> ดูเลย ตัวเล็กนะครับ
ครับ
พี่กงเมืองมีนนี่ตัวเล็กไม่ใช่คนตัวใหญ่นะ
ใช่ครับ
คนตัวเล็กผมว่าผมตัวเล็กแล้วเล็กกว่าผมอีก <laughs>
<coughs>
เล็กเล็กอันนั้นอย่างอื่นเล็กไหม
โอ้โหต้องถามแฟนผมก่อน <laughs> ไม่อยากโฆษณาของ
ไม่เล็กแก้ นะ <laughs> อยากพัฒนาของ พอเราอายุ15เนี่ยเรียนต่อไหมไม่เรียนแล้ว
เรียนมาถึงม.4 ครับพี่เรียนม.4 ครับเรียนจบม.4
ครับ
เรียนจบม.4 ปุ๊บ ตอน บ้านผมเป็นฐานะที่ยากจนนะพี่ไม่ใช่ว่า
อ่า
ผมต้องมาทำงานก่อสร้างนะมาทำกับแม่
อุ้ยใช่เหรอ อืม
ตอนปิดเทอมจบม .4 ปิดเทอมเพราะแม่มาทำงานก่อสร้าง
ครับ อืม ครับ
ผมก็มาช่วยแม่พอดีเขานี่แหละ
ครับ
ให้มาช่วยเขาพอผมมาทำงานก่อสร้างแล้วผมไม่ชอบไง
อืม
มันไม่ใช่ทางเรา
ใช่ทำก่อสร้างไม่ใช่ทางเราแล้ว
มันเหนื่อยแล้วมันร้อนมันหนัก
ครับ
ผมก็เลย เขาบอกว่าไปต่อยมวยไหมบอกว่าเคยชกมวยมาก็ลองไป เนี่ยพี่คนเนี้ยเขาพาออกหารายการชกได้อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ผมก็ไปชกกับเขาเนี่ย
อ๋อกลับมาชกอีก
ใช่ครับพี่กลับมาชก
กลับมาชกมวยอีก
ใช่ครับต่อยได้ประมาณ5-6 ครั้งครับ
5-6ไฟต์
ก็ชนะ
อ๋อ
สองชนะ4แพ้2
ชนะ4แพ้2
ครับแพ้ต่อยให้เขาได้ประมาณ6
โอ้
ครั้ง
อ๋อก็เป็นพอเราอายุมากขึ้นก็มวยฝีมือก็ พัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะก็เจอมวยฝีมือเรื่อย
ใช่ครับพี่แล้ววันนี้ แม่เกิดอุบัติเหตุครับพี่
ๆครับ
ผมไม่ได้ว่าผมอยากจะเลิกมวยหรอกว่าแม่เกิดอุบัติเหตุ รถลงเขาครับ
ขับรถ
ใช่ครับตกเขาใช่ครับ
ตกเขา อ๋อครับ
ตกเขาแล้ว พ่อก็ ต้องไปทำงาน
ครับคนเดียว
น้องก็ไม่มีคนเลี้ยง
ครับ
ผมก็เลย ตัดสินใจ ผมก็พักมวยก่อน
ครับ
มาเลี้ยงมาดูแลแม่ก่อน
อืม
มาช่วยแม่ก่อน
ครับ
ครับก็พอแม่หาย
มีพี่น้องกี่คน
มีผมคนหนึ่งแล้วก็มีน้องอีกหนึ่งคนครับ
สองคน
ใช่ครับพี่น้องสองคน
อ๋อก็พ่อก็เลี้ยงน้อง แม่พอแม่หาย
ก็
เราก็กลับไปเลี้ยงน้องกัน
ใช่ฮะ ใช่ครับพี่ผม
พอแม่ประสบอุบัติเหตุหายเสร็จปุ๊บแล้วก็
ก็ เริ่มโตแล้ว
เริ่มโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะ
เริ่มไม่อยาก ไม่ หาไม่อยากเป็นไม่อยากไปเรียน
อ่า
เพราะว่าเราออกมาแล้วอะ
ครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยพอผมยาวแล้ว
เออเออเออ heavy แล้ว
ผมยาวแล้วกูเท่ว่ะ
heavy แล้วเออ
แฮปปี้แล้วเริ่ม ชอบผมยาวเมื่อก่อนนี้
ครับ เมื่อก่อน
เรียนอยู่อ่ะ
อ่า
มันต้องผมเกรียน
อ่าต้องผมเกรียน
ใช่ครับพี่หัวเกรียนมันต้องหัวเกรียนพอผมยาว
เท่กว่าชาวบ้านเขา
โตแล้ววะโตแล้วกูเริ่มโตแล้วไม่เรียนดีกว่ากูหาประสบการณ์เอาวะ
เออเออเออ เออ
ก็เลยตัดสินใจไม่เรียนต่อม .5 ตอนจบม.4
ครับ อืม
ไม่ขึ้นไม่ต่อม.5
ครับ
ครับผมก็เลย ไปกับเพื่อนมั่งไปนู่นไปนี่มั่ง
อืม
ฮะแล้วก็ได้แฟนก็ให้
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
19ครับ
โอ้โหเพิ่งได้แฟนตอนอายุ19
19ก็ ใช่ครับได้แฟนอายุ 19
เปิดซิงอายุ 19ว่างั้น
เปิดซิงครับพี่
<laughs>
เริ่มติดหญิงไง
เออติดอยู่แล้วล่ะปีแรก
เราก็ไม่เอาละไม่สนไม่มีครอบครัวแล้วเราก็ไม่ยุ่งทางมวยละ
ครับ
เราก็เลย ได้แฟนคนแรกก็
อายุเท่ากันไหมแฟน
น้องเป็นเด็กครับ
อ๋อเป็นเด็ก
ได้แฟนเด็กครับพี่ อายุ ตอนนั้นโอ้โห13เอง
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ดีอะรอดคุกมาได้นะ
ดีเขา
ไม่เคยติดคุกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ดีพ่อแม่เขาไม
โอ้ เออ่
อะไรเรา แต่เราก็
พ่อแม่เขามองเราเป็นคนดีอยู่
ใช่ครับพี่
เออ ได้แฟน
ได้แฟนคนแรกก็ ติดยาบ้ามีติดยาบ้า
โอ้ติดยาบ้าเอาละครับเริ่มเข้ามาติดยาบ้าแล้ว
ใช่ ตอนแรกไม่เคยเลยนะ
อ่า
เม็ดยาบ้าเม็ด500 500 550
อ่า ครับ
ผมไม่คิดจะกล้าไปซื้อยาบ้าสูบเลยนะตอนที่ผมเรียนอยู่
โอ้ อืม
ช่วงมต้นมปลาย
อ่า
ผมไม่เคยคิดจะซื้อสูบเลยเพราะว่ามันแพงมากเลย
ครับ
ผมเอาตังค์นั้นมาซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินเมื่อก่อนใช่
เม็ดเท่าไหร่ตอนนั้น อ๋อ ครับ
เหมือนจะ400-500นะพี่
โอ้โหแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วงยุคนั้นนะครับพี่ตอนที่ผมเรียนอยู่
อ๋อใช่ใช่ กงน่าจะมาตอนยุคทักษิณหรือเปล่า
ใช่ครับพี่
เออ
ยุคทักษิณครับพี่
ยุคนายกทักษิณเนาะ
ใช่ครับ
ยุคนั้นแพงอยู่
ม้าแพงครับพี่แล้วผมเลยไม่ได้เล่นนะ
เออ ครับ
ผมไม่เคยเลยไม่เคยแตะเลย พอได้แฟนคนแรกผมก็ไปทำงานชลบุรีไปทำงานโรงงาน
อ่า อ่า โอ้เคยไปทำงานโรงงานด้วย
ใช่ครับพี่
อ่า
ทำงานโรงงานชลบุรี
ระหว่างทำงานทำอะไรมามีเรื่องมีราวไหม ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเคยมีเรื่องแบบ
อ๋อมีครับพี่
เฉียว เฉียดตายอย่างเงี้ยมีไหม
ก็ ผมโดนฟันนะตอนนั้นน่ะ
ตอนไหนอะ
ตอนเป็นเด็กตอนที่ประมาณสักก่อนได้เมีย
ก่อนได้เมีย
ช่วง 18ช่วงกำลังเที่ยว
อ่า แบบ
ตั้งแต่เลิกมวยมาแล้วก็กำลังเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ช่วงนั้นน่ะวัยรุ่นแถวบ้านก็คือแบบ เราก็คนหนึ่งอะ
อ่าก็เราก็ตึงอ่ะเอาภาษาบ้านเราอ่ะอ่า
แล้วก็ตึงอะ ใช่ครับ ก็ตีตามฟันแทงเขาไปทั่วนะ
อ่า ครับมันธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ ครับแล้วก็ โดนฟัน
โอ้โห
เสื้อขาดสองชั้นนะตอนนั้น ผมสักวัดหลวงพ่อเปิ่นมา
อ่า
ผมไม่คิดว่า ไม่รู้หรอกว่ามัน ช่วยเราได้หรือเปล่าแต่ว่ามันเกิดกับผมไง
ครับอ๋อก่อนจะมาอยู่ชลบุรีใช่ไหม
ใช่ครับก่อนจะมาอยู่ชลบุรี
ครับอ่า ครับ
ผมไปสักวัดหลวงพ่อเปิ่นมา ตอนผม ไปอยู่บ้านป้าผมอยู่นครปฐม
อ่า มีเรื่องยังไงที่ไหนที่จังหวัดเลยนะ
ที่พิโลกครับ
อ๋อที่พิโลกเลย
เราก็ห้าว
อ่า
เดิน บ้านเขา
บ้านเขาเป็นหมู่บ้านใช่ไหม
เดินใช่ครับเป็นเดินไปใส่ก่อนเลยปั้งเลย
อ่าอ่า อ่าเปิด
ปั้งแม่งมันล่วงไป
อ่า
มันชักมามันฟันนี่เลย
เออ
เรากำลังจะใส่หมัดสองอ่ะ
เออ
ฟันมาสวนเลยเสื้อขาดสองชั้น
เออเห็นมีดอ่ะ
พอมัน ฟันปุ๊บพอจังหวะฟันปุ๊บ
ครับ ครับ
คนมันก็ต้องไปอย่างงี้ใช่ไหมได้ทีนึง
ครับ เออ
ได้อีกทีนึงเราก็ได้อีกทีนึงมันก็ง้างอีกเราก็ ตำรวจนั่งอยู่ตรงนี้
เออ
เราก็กระโดดข้ามคลองมาก่อน ไปดูโอ้โหเสื้อขาดคิดว่าเขาเหวอแล้ว
เออ เออ
ไงก็เหวอ
เออ
ไปดูไม่เข้า
เออ ผมคิดว่าโดนแล้ว
โดนแล้วแต่ไม่
เออแต่โดนแล้วคิดว่า
ได้แนะนำว่าสักแล้วต้องไปลองต้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออครับครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ความเชื่อส่วนบุคคล
อ่า
ไม่ใช่ว่าสักแล้วมึงจะเก่งหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ผ
อ่า
ม เจอมากับตัว
อ่าครับ
มันไม่เข้า
มันไม่เข้าใช่ไหมหลวงพ่อเปิ่น
ใช่ผมสัก 29ยอดครั้งแรกเลยครับ29ยอด
งานอะไรนะของหลวงพ่อเปิ่นอ่ะ
ผมว่าจะอยากไปอยู่ไงครับพี่
อ๋อสัก29ยอดใช่ไหมข้างหลังอะของหลวงพ่อเปิ่น
ใช่ครับ
อ่า มีนะงานที่สวดพันยักษ์ป่ะ
มีครับพี่มีขึ้นครูใช่ครับ
อ่าขึ้นครูครับ
แล้วก็ได้แฟนมาทำงาน
ชลบุรี
ชลบุรีครับพี่
อ่า อยู่แถวไหน
ชลบุรี เมื่อก่อนมันก็นานแล้วเพราะเราเข้ากรุง
อ๋อ
บ้านนอกเข้ากรุงจำไม่ได้หรอก
เอาบ้านนอกเขากครับครับ
จำไม่ได้หรอกว่าเขาพาไปไหน
เออ
ใช่ครับพี่
เขาพาไปไหนก็ไปเออ
ไปรู้ว่า ชลบุรีก็คือชลบุรีแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน
เออ เออ
ฮะบ้านนอกเข้ากรุง
ธรรมดาต่างถิ่น
ใช่ครับพี่เราไม่รู้หรอกตรงไหน
เออ
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยแต่จำ
อืม
อยู่ในหัวที่แหละภาพ
เออภาพยังติดตาอยู่
<laughs> ใช่
อืมแต่ว่าเรา
ดูดมาครั้งแรกเลย
เป็นเหมือนกันไปจังหวัดไหนไปเที่ยวมานะก็ถามอำเภออะไรไม่รู้ <laughs> ไปอยู่วะ
ครับ อืม
เออ
เนี่ยมาทำโรงงานอ่ะ
ดูดมาครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับพี่โอ้โหผมดูดมา
อืม
ขอโทษนะครับ ที่ฟังแล้วมันอาจจะไม่ดีหรือว่าจะไม่แนะนำใช่ครับที่ผ่านมามันคือไม่ดี
อ่าใช่เป็น อืม ใช่แต่ตอนนี้
ผมที่ผมพูดมานี่
ให้มันเป็นย้อนสะท้อนสังคมให้น้องๆอ่า
คือว่า ประสบการณ์ ที่ผมเคยมาแล้วว่ามันดีไหม
อ่า
ทำแล้วมันดีไหม
อ่า
หรือว่าทำแล้วมันดีก็ทำไปถ้าทำไม่ดีอย่าไปทำ
รีบกลับตัว
ตรงไหนที่ผมผ่านมาแล้วผมจะบอกว่าตรงนี้ไม่ดี
อ่าครับ
ครับ
ให้น้องๆเอางี้ให้น้องๆเก็บเกี่ยวในสิ่งดีๆไปจากพี่แล้วกัน
ครับพี่
ไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ฟังไว้เป็นประสบการณ์นะ
พอได้เมียอยู่ชลบุรี
อ่า
ดูดยาติดยา
เมียผู้หญิงหรือกระเทย
ผู้หญิงครับพี่
อ๋อผู้หญิง
ติดยา
<laughs> เออเออติดยา
ไม่เมียเราเคยไม่เคยนะพี่ครั้งแรกเลย
อ่า อ่า
นอนไม่หลับ
เออมันอย่างนั้นอยู่แล้ว
กลัวเมียรู้เนี่ย
อ่ากลัวเกมอีก
เราแอบไงกลัว
เป็นเกมเมียนี่สำคัญนะ
ทำยังไงมันไม่หลับ
อ่า
มันแรงขนาดนี้
เออ
ผมไม่เคยอะพี่
โดนไปกี่ดอก
สองครับพี่
สองดอก
โอ้ย
เพลินเลย
อะไรไม่คนไม่เคยอะ
อ่า
ถ้าคนไม่เคยถ้าคนเคยใครเคยจะรู้ว่าครั้งแรกเป็นยังไง
อ่าอ่า ครับ
ว่ามันเป็นยังไงโอ้โหมันเป็นขนาดนี้
มันแรงนะ
มันแรงกำลังมาจากไหน
มันแรง ใช่ล้างถ้วยล้างชามเลย
นอนก็ นอนก็ไม่หลับ
อ่าทำไงทีเนี้ย
เมียซื้อกับข้าวให้กิน
ไม่กินอีก
ไม่กินกินไม่ได้ครับ
<laughs> คอแข็งอ่ะ
จนต้องยอมรับ ว่า
อืม
เราไปแอบเสพมา
ยอมรับกับเมียมอบ
ใช่ครับ มอบเลย
โอ้โห
ถึงจะ กินได้ต้อง3
อืม
วันนะพี่กว่าจะได้กิน
เออเออเออ
ผมไม่เคยอะผมกินไม่ได้ปากคอแห้งหมดเลย
โอ้อย่างว่า คนไม่เคยอะนะมันออกแรง
ใช่ครับ
เจอของดีด้วยเหรอมั้ง
โอ้โหสงสัย
อื้อหือ
ช่วงนั้น250ครับพี่
250ลดลงมาละถูกกว่าไหน
ลดลงจากที่เราเรียนอยู่ตอนเรียนอยู่พี่แม่งเมื่อก่อนที่เรียนอยู่มันแพงยังวะ
จาก 500 อ่า 250ก็กวบเลยครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันพอได้ว่ะ
เออ
ทำงานเสร็จเฮ้ยพอได้
มีประสบการณ์นะเออ
อ่ะเราทำงานแล้ว
ครับ
ทำงาน แล้วตั้งแต่นั้นเลย
ครับ
ทำงานทำงาน ลงที่ยาหมด
อ่า
นี่แหละครับมันคือ
โอ้โห มันจะได้เก็บเงินเก็บทองไว้ให้แม่ไง
นี่แหละครับนี่แหละครับพี่มันคือว่าจุดที่มันไม่ดีนี่ไงครับพี่
อ่า เคยมีเรื่องมีราวไหมช่วงมาอยู่ชลบุรี
ผมเป็นคนอัธยาศัยดีครับพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าใครไม่มาหาเรื่องผมเนี่ย
ใช่พี่เชื่อ อ่า
คุณไม่โดนผมต่อยแน่นอน
ใช่แต่ว่า
ถ้ามาหาเรื่องผมเนี่ยโดนแน่นอน
ใช่แต่ว่าพี่กงเนี่ยนักเลงจริงนะครับนักเลงพิษโลกจริงคนจริงคนหนึ่งที่เป็นน้องที่ผมสัมผัสมานะก็คือทำอะไรทำจริงนะครับ
ขอบคุณครับพี่ ครับ
ไม่ว่าจะทำงานหรือว่าไม่ว่าจะมีเรื่องมีราวจะทำอะไรเป็นคนทำจริง
ครับ
อ่าพูดแล้วทำได้เอางั้นอ่ะ
แล้วผม ชอบช่วยเพื่อนด้วย
ครับ
เวลาเพื่อนมีเรื่องเงี้ยติด
อ่า
ผมก็ชอบติดให้เพื่อนอ่ะ
ครับ
แต่ผมก็เป็นกองหน้านะผมไม่เคยเป็นกองหลังทีนะ
อ่าที่ว่าแล้วทีนี้พออยู่ชลบุรีตอนไหนที่เรากลับไปอยู่มิน
แล้วก็ ไปทำงานพระรามสองย้ายจากชลบุรี
ไปทำงานพระรามสองอีกฝั่งธน
ใช่ ใช่ครับพี่
อ่า
แถวหมู่บ้านดีเค
ว้าวหมู่บ้านดีเค
ครับวินมอไซค์ครับพี่
โอ้โห
เป็นแม็กเซนเจอร์
อื มเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์
สูบ ดูดยา
อ๋อสูบ
ผมติดยาอยู่2 ปีครับพี่ ที่ว่าผมทำอยู่อย่างเงี้ยวนเวียนอยู่กับยา
อ่า ครับ
ช่วงถ้าใครเคยเป็น รุ่นนั้นจังหวะนั้น
อืม
ใครเคยติดยา มันก็วนเวียนอ่ะเราคิดทำมาทำงานมาไม่คิดจะเก็บ
ละลาย
ใช่ครับพี่เอามาละลายหมดมาเผาไฟทิ้งหมด
อืม อ่า
ความสุขแค่ชั่ววูบ
อ่า ไม่ใช่ความสุขหรอกความมันมั้งว่ะ
ความมันความสุขแค่ชั่ววูบแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
อ่า อืมมันไม่ใช่ใช่ไหมใช่เราคิดไปเอง
เราคิดไปเองใช่ครับพี่
เสียสุขภาพด้วย
พอเราโตใช่ครับพี่ ตั้งแต่นั้นมาผมก็
หัก
เลิกครับพี่
หักดิบเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่เออผมก็มาทำงาน
อืม
อยู่ที่มีนบุรีครับ
อ๋อมินบุรี
ใช่ครับ
อ่าแล้ว
ผมก็ทำงาน
ช่วงมาอยู่มินบุรีนี่โหกำลังตอนนั้นที่เป็นเรื่อง อ่า
ครับพี่
กับเสี่ยโป้ตอนนั้น
ใช่ครับ
ประเด็นพอ มีเรื่องราวแรกๆมันเกิดขึ้นได้ไงไม่รู้
แรก
มันมาโคจรมาสาดซัดกันได้ยังไง
ๆเอาว่าเป็นเมื่อก่อนนี้มันหลายปีแล้ว
อ่าครับ
ฮะ เมื่อก่อนนี้ผมทำเงินกู้อยู่
อ๋อ
ฮะมา
ย้อนไปแต่ก่อนนะ
ใช่ครับย้อนไปแต่ก่อนนี้10ประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
อ่าครับ
ผมทำเงินกู้อยู่ประมาณ 13 ปีที่แล้ว
อ่า ครับ
เมื่อก่อนนี้ผมทำเงินกู้แล้วผมก็ คำว่าเก็บเงินกู้เนี่ย
ครับ
มันไม่มีใครโกงใครเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องบู๊มันต้องเดินหน้าอย่างเดียว
มึง มึงกู้ไป
อ่า
มึงต้องส่งกูด้วย
ครับ
มึงไม่ส่ง
อ่า
ไม่ว่าผ่อนได้
อ่า
ไม่เป็นไรผ่อนได้คุยกัน
ครับ ครับ
ไม่ใช่มาออกลูกนักเลง
ครับ ไม่หลบไม่หนีไม่มีไม่จ่าย
มาพ่อ ประมาณนั้นครับพี่
อืม ครับ
มันเป็นนิสัยของคนนิสัยไม่ดี
ใช่ครับ
ผมก็เลย ถูกเลยโดนถูกยิงเลยพี่
อ๋อ
ใช่ครับพี่
ถูกยิง
ผมเคยถูกยิงไปเก็บเงินกู้
ที่บอกพี่ว่ายิงสองนัดใช่ไหม
เก็บเงินกู้นี่นะครับ
อ่า เดี๋ยวอันนี้หลบก่อน
ถูกนัดเดียวครับพี่
อ๋อถูกนัดหนึ่ง
ถูกยิงที่หลัง
อ๋อถูกยิงที่หลังดูหน่อยได้ไหม
ดูนะ
เอาเดี๋ยวพี่ช่วยถอด อืม
มาเก็บเงินกู้เราก็
เออ
แมงว่า เขากับเรา
โดนยิงโอ้
ตรงนี้ครับพี่เป็น11 มม.ครับ มันจะมีจุด อยู่
เดี๋ยวหาก่อน
ในตรงรอยสัก มีจุด
อ๋อนี่ไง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 กล้องเห็นป่ะไม่รู้นะนี่นะครับตรงนี้นะ
ทางเข้า
โอ้ยรูเท่านิ้วก้อยนิ้วชี้เลยเนี่ย
ใช่ครับพี่
11.45นะ
ใช่ครับพี่เนี่ยเราทะลุพี่
โอ้ยิงทะลุนี่เลย
ลูกมันอยู่ตรงนี้ผมเพิ่งผ่าลูกไปเมื่อปีที่แล้ว
ยิงเข้าหลังแต่มาลูกคาอยู่นี่
ใช่ครับพี่
หัวธรรมดาถ้าเป็นหัวระเบิดเรียบร้อยแล้ว
เบี่ยง อืม หัวธรรมดา
นะหัวธรรมดา
ก็ผมตายไปแล้ว
ที่ท้องที่ผ่านี่เพราะแผลนี่ไหม
ใช่ครับพี่
โอ้ยิงตรงนู้นผ่าตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับพี่มันต้องเข้าไป
เลือดข้างเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ซี่โครงหัก
ซี่โครงหัก
ใช่ครับ
มีเรื่องแถวไหนครับเนี่ย
หาไทยได้ครับพี่
หทัยราษฎร์มินบุรีนี่ว่า
หมู่บ้านเมือง หมู่บ้านเมืองประชา
อ๋อ พอเรามาอยู่มินเนี่ยเราแผลนี่คือเฉียดตายเลยนะเนี่ย
แผลนี้ โหเฉียดตายเลยพี่
เออ
แบบว่า มันจุกอะมันจุกผมโดนนะผมโดนล่วงล้มทั้งยืนเลยนะพี่นะ
เออ เออ
กำลังขี่รถมากับน้อง เขาจะใส่เสื้อ
อ๋อครับตอนนั้นคือเก็บเงินกู้อยู่
เก็บเงินกู้อยู่ครับพี่
โดนลูกหนี้ยิง
ใช่ครับโดนลูกหนี้ยิง
เดี๋ยว
มาส่ง
อ่า
ทำหน้าทำตามาส่งเงินเราปกติเลย
อ่าอ่าอ่าไอ้พวกนี้มัน
มาส่งเราปกติเลยแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยไม่ส่ง
นะครับ
ไม่ส่งไงก็ไม่ส่ง
แต่
ติดต่อไม่ได้
ครับ แต่สังคมไทยเนี่ยจะเล่าให้ฟังก่อนเอากลางนะสังคมกลางๆนะสังคมไทยเนี่ยดูไหมถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้นอ่ะโทษคนปล่อยเงินกู้เชื่อไหมครับ
ใช่ครับพี่
แต่ผมจะบอกนะ ถ้าใครที่เข้าไปถึงจริงๆหรือว่าเข้าไปถึงอยู่กลางๆจริงอ่ะ เงินเนี่ยเราก็ให้เขายืม
ใช่ครับ
ไปกู้ที่ไหนมาไม่ได้นะต้องกู้นอกระบบ
ใช่ครับ
เงินเราก็ให้เขาไป พอให้เขาไปอ่ะเราช่วยเขาแต่เขาไม่ส่งเรา ผมจะบอกให้ว่า มุมมองอ่ะผมไม่ได้เข้าข้างคนปล่อยเงินกู้นะอันนี้พูดแบบกลางๆก็คือว่าเอาเงินเขาไปแล้วอ่ะเราจะไปบิดไปอะไรเขาอ่ะบางทีเขาก็ เอาเขาเรียกว่าเอาเงินมากมาแลกเงินน้อยอ่ะ
ใช่ครับพี่
เอาเงินมากมาแลกเงินน้อยไม่พอบิดเขาไปอีก ออกลูกนู้นลูกนี้อีกอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่า ใครคิดจะกู้เงินอะไรเงินนะครับกู้อ่ะผมไม่ได้ห้าม แต่ถ้ากู้เขาเราก็ส่งไปเพราะไม่งั้นมันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ครับ
ใช่
แล้วก็ไอ้พวกลูกหนี้อย่างเงี้ย
อ่า
บางคนใช้หัวหมอครับพี่
แต่ผิดกฎหมายนะบอกไว้ก่อนผิดกฎหมายนะแต่อันนี้เล่าพี่กงเล่าสมัยก่อน
ใช่พี่กัน เรา สมัยก่อนนี่ครับ
10 กว่าปีที่แล้ว13 ปีแล้ว
ใช่ครับ 13 ปีที่แล้ว
พี่กงเล่าสมัยก่อนนะครับโปรด
ใช่ตอนที่ผมถูกยิง
อย่า ไม่ใช่ว่าตอนนี้อีกเลยนะเล่านี่เล่าอดีตนะครับอดีตอดีต
ใช่ครับ เล่าอดีต
อ่า
ก็
ถูกยิงไปสองนัดหนึ่ง
ผมก็อยากจะบอกว่า
เลิกตอนนั้นเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเงินกู้มันโดนอย่างนี้
ครับ ผมก็อยากจะบอก เงินกู้อะ มันไม่ใช่ว่าเลวร้ายนะครับ
ครับ
ถ้ามองอีกแง่หนึ่ง ถ้าคุณลองได้ผลประโยชน์จาก คนที่ปล่อยเงินกู้หรือว่าอะไรเนี่ย
ครับ
คุณจะว่าเงินกู้ไม่ได้เลวร้ายเพราะว่า เงินกู้คนนู้นกู้ไม่ได้
ครับ
แต่เนี่ยสามารถกู้ไปได้เพราะว่าพอเขากู้ไปเนี่ย
อ่า
เขาเอาไปทำมาค้าขาย
อ่า
ของผม
แล้วมาค้าขายไปต่อยอด
คนที่กู้เนี่ยไอ้คนเจ้าของกู้เนี่ยถึงจะไม่เป็นสิ่งของเป็นเงินแต่มันก็เป็นเงิน
ครับ ครับ
ทุกอย่าง ทำไม่ว่าทำอะไร
ครับ
ต้องใช้เงินลงทุน
ใช่
ผลกำไรคืออะไรพี่ก็ต้องเงินเหมือนเดิม
ก็เงินใช่ครับก็ต้องเงิน
ใช่ครับทุกอย่างจบมาที่ผลกำไร เหมือนกันหมดแต่แค่
ครับ
มันไม่ใช่สิ่งของมันเป็นเงิน
ครับ
มันเลยผิดกฎหมาย
อ่าใช่มันเป็นเงินมันเลยผิดกฎหมายแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นทองเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าเงี้ยไม่ผิด ผิดไหม
ไม่มั่นใจครับพี่
ไม่มั่นใจนะแต่ผมก็เห็นนะคือเสื้อผ้าผ่อนเสื้อผ้าก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ผ่อนก็ไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
อ่ามันก็เหมือนกันนะ ใช่มันก็เหมือนกันนะผ่อนเหมือนกัน
ผมไม่ผ่อน ทุกวันนี้ผมยังผ่อนตู้เย็นเลยไม่ผิดกฎหมายนะครับพัดลมตู้เย็น
แต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะทำให้
เออ
คนอะ ขยันอีกนะพี่
ใช่มันเป็นอะไรเขาเรียกว่าแรงขับเคลื่อน
ใช่แรงขับเคลื่อนอ่ะมึง
<laughs> แรงผลักดัน
ต้องทำอ่ะ
ใช่ น้ำมันเชื้อเพลิง
กูกู้เข้ามาแล้วเว้ย
เออ
กูต้อง ทำ
อืม
เพื่อจะส่งคืนต้น
อ่า
เขาทั้งต้นทั้งดอกเขาจบทีเดียว
ครับ ครับ
มันก็ไม่ใช่ระยะที่สั้นมันก็เป็นระยะที่เป็นเดือน
ครับ
ฮะมันก็มีระยะอยู่
อืม
ผมว่า
บางทีผม
เงินกู้มันไม่ได้เลวร้ายหรอก
บางทีผมดูข่าวในทีวีนะ ไปดูคอมเมนต์ไอ้เหี้ยไปด่าพวกเงินกู้ทำไม
ใช่ครับ
ถ้าจ่ายเขาเขาจะมาไหมถามหน่อยสิผมไม่นั่งงงว่าเอ้ยมันแปลกๆไหมแต่มันเสียงเดียวมันผิดกฎหมายแค่นั้นเองผิดกฎหมาย
ใช่ ไอ้พวกที่ ไอ้พวกที่ว่ามีปัญหากับเงินกู้อะครับส่วนมากจะโกงเขา
จะไปล้อหลอก ล้อหลอกโกงเขา
จะโกงเขา
แต่เราจะเล่าอะไรฟังกันอย่างหนึ่งนะ
จะโกงเขา
จะเล่าไปเลยขำเลย
ครับพี่
มีน้องคนหนึ่งอยู่ข้างในเหมือนกัน
ครับ
มันเป็นคนปล่อยเงินกู้แต่ไปโดนคดีอ่ะ
ครับ
พยายามฆ่าเขาเข้าไปข้างในแต่สู้ชนะนะ
ครับ ครับ
ไอ้ป้าคนหนึ่งมันย่างปลาดุกมันบอกว่าย่างปลาดุกขายแต่กู้เงิน
เออ ครับ
น้องผมก็เอาเงินให้ไปย่างปลาดุกพรุ่งนี้ไปขายส้มตำอยู่ <laughs> อีกซอยหนึ่งก็ไปเอาอีกเจ้าหนึ่ง
อ้าว
เออป้าคือเดินสายกู้เลย
อืม
น้องเขาไปเห็นเอา ไปถามเงินกู้เขาก็รู้จักกันเนาะ
ครับ
เขาก็ถามกันเฮ้ยเฮียเมื่อวานขายปลาดุกอยู่เลยวันนี้ขายส้มตำ
ขยันเหลือเกิน
ขยันสร้างภาพไงสร้างแบบว่าเอ้ย
โอ้โห ไม่ใช่ขยันทำมาหากิน
ป้าขายปลาดุกนะอะไรเงี้ย
<laughs> นึกว่าขยันทำมาหากินหนอ
ขยันโกงนะครับ
<laughs>
พอตอนนั้นก็เริ่มที่ว่ามีโมโคจรทะเลาะกันได้ยังไงหรือว่ามันเป็นประเด็นอะไร
ฮะ ก็เมื่อก่อนนี้ผมก็ทำเงินกู้อยู่ไอ้โป้มันก็ มากู้ตังค์ผมความหมายคำว่าเมื่อก่อน
อดีตอดีต
อดีตคืออดีตฮะ
อดีต ตอนนั้นเขาก็รู้กันทั้งบ้านแล้วเพราะโก้ก็เขาก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอเขาบอกหมดอยู่ไม่ใช่
ฮะ มันก็บอกอยู่ว่ามันเคยกู้ตังค์
เออ
ว่ามันนะเอาปืนจี้หัวลูกน้องผมขึ้นไปบนตึก
<laughs> ครับ
นั่นแหละตั้งแต่เหตุการณ์นั้นแหละ
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ยอม
เออ
ฮะ